สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวที่สองสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ยังไม่พลาดเลยนะครับ ซึ่งก็จะมาลงให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกห้านั่นเองนะครับก็พร้อมกับวิธีทำ ก็เรามาพิจารณาทั้งสองสูตรนี้ดูกันนะครับ ซึ่ง ทั้งสองสูตรนี้นะครับก็ เริ่มทำสถิติไว้ตั้งแต่งวดที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับ ก็นำสองสูตรนี้นะครับ มาวางเทียบชนนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นนะครับ ที่เลขตัวเดียวนะครับแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสถิติสูตรอันนี้นะครับก็ เข้ามาแล้วนะครับต่อเนื่องนะครับทั้งหมด เจ็ดงวดนะครับ จนถึงวันล่าสุดที่ผ่านมานะครับแปดศูนย์เจ็ดนะครับก็ยังเข้านะครับ ก็เป็นสูตรเดินดีเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูที่สถิติก่อนนะครับ เริ่มเลยนะครับตั้งแต่งวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สูตรแรกนะครับผลคำนวณที่ได้นะครับก็จะเป็นเลขแปดนะครับ สูตรที่สองนะครับ ก็เป็นแปดนะครับ ก่อนนำสองสูตรครับมา เทียบชนนะครับซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นนะครับตัวเดียวนะครับนั่นคือเลขแปดแบบนี้นะครับ ชนตัวเดียวนะครับผลสุดท้ายนะครับ อ่าซึ่งก็มาในหลักร้อยนั่นเองนะครับ อ่างวดนั้นนะครับออกแปดหกเจ็ดนะครับต่อมาอ่า งวดที่สองนะครับ ผลที่ออกนะครับ หกหนึ่งแปดนะครับสองศูนย์ครับชนกันได้ที่เลขตัวเดียวนะครับ อันนั้นคือเลขหกนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็มาในหลักร้อยนะครับ ก็สองงวดติดต่อมางวดที่สามนะครับ สูตรแรกนะครับเด่นที่เลขเก้านะครับสูตรสองเด่นที่เลขเก้าชนกันที่เก้าตัวเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสูตรชนกันนะครับจะได้เลขตัวเดียวแบบนี้เลยนะครับ ก็สามงวดนะครับต่อมางวดที่สี่นะครับผลที่ออกนะครับหกสี่สอง อ่าซึ่งก็ชนกันนะครับที่เลขตัวเดียวอีกแล้วนะครับ ชนกันที่หกนะครับ ซึ่งก็มาในหลักร้อยนะครับ ต่อมางวดที่ห้านะครับ ผลที่ออกนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับซึ่งก็ชนกันที่เลขศูนย์ครับจะได้ตัวเดียวแบบนี้นะครับ ผลสุดท้ายนะครับมาในหลักร้อยเห็นไหมครับ ห้างวดติดนะครับต่อมา งวดที่หกนะครับ หลักร้อยสูตรได้นะครับ ผลที่ได้นะครับเป็นหนึ่งสูตรที่สองนะครับเด่นที่เลขหนึ่งชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ ออกหนึ่งเก้าหกก็ยังมานะครับหลักร้อยนะครับยังมาหลักร้อยอยู่ และในงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับสองสูตรนะครับ ก็ชนกัน ได้ที่เลขตัวเดียวนะครับนั่นคือเลขแปด เห็นไหมครับ เราจะเลขตัวเดียวนะครับ แบบนี้ อ่าซึ่งในงวดใหม่นะครับเราจะมาลุ้นกันต่อนะครับ อ่าจะได้เลขตัวเดียวแบบนี้อีกหรือไม่นะครับก็เรามาลุ้นกันนะครับ ก็เป็นสูตรเดินดีนะครับที่จะมาลงให้ชมกันนะครับเป็นงวดแรก ก็ทั้งสองสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรเดินดีนะครับที่ยังไม่พลาดเลยนะครับ ก็ทั้งหมด เดินดีนะครับเจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดซ้อน ทีนี้เรามาดูวิธีทำนะครับ ก็จะคำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับ ของ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับของวันนี้นะครับที่ออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับเรามาคำนวณดูกันนะครับจะได้แบบนี้หรือไม่นะครับทั้งสองสูตรนะครับ วิธีคิดนะครับเรา จะเลือกมาที่สูตรแรกนะครับ ซึ่งเราจะใช้เลขท้ายนะครับ ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่นะครับมาเรียงไว้แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเลขท้ายนะครับหนึ่งถึงสี่อ่ะ วิธีทำนะครับ เรา จะ เริ่มที่หลักสูตรแรกนะครับใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับดูดีๆนะครับใช้หลักสูตรแรกนะครับใช้หลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้ง อ่าแล้วก็มาบวกกับหลักร้อยบนสามครั้งนะครับ หนึ่งบวกกันสามครั้งเป็นสามนะครับ อ่าก็มาบวกกับหลักสิบล่างนะครับสองครั้งนะครับ ศูนย์บวกกันสองครั้งก็ยังเป็นศูนย์นะครับ อ่าแล้วมาบวกกับ หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งก็มาบวกกับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนั่นเองนะครับ หกบวกกันสองครั้งเป็นสองนะครับ อ่าก็มาบวกกับ อ่าหลักหน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าและสุดท้าย เราจะบวกกับเลขคงที่นะครับ อ่า นั่นก็คือเลขคงที่สองนั่นเองครับซึ่งเราจะบวกกันนะครับก็จะเลข เด่นนะครับตัวเดียวที่หลักร้อยแบบนี้นะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี้นะครับก็ เหมือนเดิมครับ เราจะใช้หลักแสนบวกกันสี่ครั้งนะครับ สาม สี่ สิบสองนะครับก็จะเป็นสองบวกกันนะครับ มาบวกกับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ มาบวกกับหลักร้อยท้ายครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งบวกกับหลักสิบท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ ก็มาบวกกับหลักร้อยท้ายครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะครับ บวกกับ หน่วยท้ายครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง และสุดท้ายนะครับจะมีเลขคงที่นะครับ เลขคงที่นะครับนั่นคือเลขสามนะครับบวกกับสามคงที่อีกครั้งนะครับ อ่ะก็มา บวกดูกันนะครับเริ่มที่สูตรแรกเลยนะครับ หนึ่งบวกกับสามเป็นสี่นะครับสี่บวกกับศูนย์บวกศูนย์เป็นสี่นะครับสี่บวกกับหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกกับสองนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับเก้านะครับก็เป็นหก หกบวกกับสองนะครับค่าเท่ากับแปดนะครับบวกกับสองคงที่ อ่า ฉะนั้นสูตรแรกนะครับจะเด่นที่เลขแปดนะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับก็สามบวกกันสี่ครั้งนะครับจะมีค่าเป็นสองนะครับสองบวกกับสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกกับหกเป็นสิบ สิบบวกกับเจ็ดนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกกับ หกนะครับก็เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกกับสองเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกกับสามคงที่อีกครั้งนะครับจะมีค่าเท่ากับยี่สิบแปดฉะนั้นก็จะเป็นเลขแปดนะครับ อ่าซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับชนกัน ที่เลขแปดนะครับทั้งสองสูตรนี้ ผลที่ออกนะครับนั่นคือแปดศูนย์เจ็ดถูกไหมครับ อ่าซึ่งทั้งสองสูตรนี้ ก็ ถือว่า เข้านะครับมาในหลักร้อยนะครับทั้งสองสูตรนี้ก็ชนกันอยู่ที่เลขตัวเดียวนะครับนั่นคือเลขแปดแบบนี้นะครับ อ่า ก็งวดใหม่เราจะมา ลุ้นกันนะครับว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะครับ อันนี้นะครับของงวดที่แล้ว นะครับได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันนะครับ งวดใหม่นะครับเรามาดูเลยนะครับ ก็เราจะ นำผลที่ออกนะครับทั้งหมดนะครับ สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดนะครับล่างเก้าสอง เลขไทยนะครับ ห้าสี่เก้า สองแปดห้านะครับ ไทยครั้งที่สามจะเป็นสองสองแปด ไทยครั้งที่สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับ อันนี้จะเป็นเลขไทยนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามและสี่นะครับแบบนี้ ทีนี้เรามาเริ่มเลยนะครับที่สูตรแรก สูตรแรกนะครับก็ให้เราครับนำหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งบวกกับหลัก ร้อยสามครั้งนะครับ แปดสามยี่สิบสี่นะครับสี่ อ่าก็มาบวกกับหลักสิบล่างนะครับเก้าสองสิบแปด สองครั้งนะครับ อ่านี้บวกกันสองครั้งจะเป็นแปดนะครับก็มาบวกกับ อ่าเลขท้ายนะครับครั้งที่หนึ่งก็ใช้หลักสิบนะครับท้ายครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งบวกกับหลักร้อยนะครับ ท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะครับ อ่าและสุดท้าย นะครับ บวกกับสองคงที่นะครับ บวกกับเลขสองคงที่อีกครั้งนะครับ อ่าหก บวกกับสี่นะครับเป็นสิบ สิบบวกกับแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกกับสี่นะครับเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกกับสี่นะครับเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกกับ ห้านะครับก็เป็นอ่าสามสิบเอ็ดบวกกับสองคงที่อีกครั้งนะครับก็จะเป็นค่าเท่ากับ สามสิบสามฉะนั้นจะได้เป็นเลขสามนะครับสูตรแรกนะครับเด่นตัวเดียวนะครับหลักร้อยที่เลขสาม ต่อมาสูตรที่สองนะครับ ก็ใช้หลักแสนบวกกันสี่ครั้งนะครับ สาม สี่ สิบสองนะครับ อ่าก็จะเป็นเลขสองนะครับตรงนี้ ก็มาบวกกับ หน่วยล่างนะครับหนึ่งครั้งอ่าบวกกับท้ายครั้งที่สองนะครับก็ใช้หลักร้อยนะครับหลักสิบท้ายครั้งที่สองแบบนี้นะครับก็มาบวกกับ หลักร้อยนะครับท้ายครั้งที่สี่และบวกกับหลักหน่วยท้ายครั้งที่สี่นะครับก็และสุดท้ายจะมีเลขสามคงที่นะครับ นะแบบนี้ ก็เรามาบวกดูกันนะครับ สองบวกกับสองเป็นสี่ สี่บวกกับสองเป็นหก หกบวกแปดเป็น อ่าสิบสี่นะครับสี่บวกกับหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกกับหกนะครับ ก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกกับสามคงที่นะครับก็จะ เป็นค่าเป็นสี่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นงวดใหม่นะครับทั้งสองสูตรครับไม่ชนกันนะครับ ก็จะได้เลขเด่นนะครับที่สองตัวนะครับ ก็จะเป็นสามและสี่นะครับงวดใหม่นี้ อ่า ก็จะเป็นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็ทั้งสองสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับ ก็จะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ อ่าสูตรแรกนะครับงวดใหม่ เด่นที่เลขสามนะครับ สูตรที่สองครับเด่นที่เลขสี่ อ่าวิธีทำก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งสถิติสูตรอันนี้นะครับก็เริ่มทำไว้ตั้งแต่แปดหกเจ็ดนะครับซึ่งเราใช้ตัวชนที่เลขตัวเดียวนะครับ ก็จะมาในหลักร้อยนะครับ ก็ในงวดใหม่นะครับ เลขมันไม่ชนกันนะครับฉะนั้นเราจะได้หลักร้อยนะครับนั่นคือสองตัวนี้นะครับจะเป็นเลขสามและเลขสี่นะครับ ก็จะเป็นงวดแรกนะครับ งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับก็เรามา ลุ้นกันนะครับ ก็สองตัวนี้ครับก็ฝากให้พิจารณาดูกันนะครับเราชอบตัวไหนจัดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเลขเด่นหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับที่สองสูตร ซึ่งสถิติที่ทำไว้นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราถูกใจในส่วนนี้แคปไว้ดูได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ ยังเดินดีนะครับ ก็ในงวดใหม่นะครับสามและสี่นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ซึ่งมันไม่ชนกันกับแบบงวดที่ผ่านๆมานะครับ อย่างไรก็ตามสูตรทุกสูตรมีเข้าและมีหลุดเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ